สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ซุกยู้ สตูดิโอ by ครูโตโต้นะครับ สอนฟรีสอนง่าย ใช้โปรแกรมตัดต่อ KineMaster นะครับ แอปที่ดีที่สุดแอปฟรีนะครับสำหรับโทรศัพท์มือถือระบบปฏิบัติการ Android นะครับผม part นี้เป็น part ที่สี่ครับ ผมจะมาสอนวิธีเอาเพลงใส่ในวิดีโอนะครับ เริ่มต้นเลยครับผม เปิดแอปขึ้นมาเลยครับ KineMaster ครับ กดที่บวกครับ เลือกอัตราส่วนหน้าจอ สิบหกต่อเก้า ครับ เลือกวิดีโอของเรานะครับ อยู่ใน ดี ซี ไอ เอ็ม ทับ Camera ครับ เลือกวิดีโอขึ้นมาครับ ติ๊กถูกครับ ไปยังต้นหัววิดีโอครับ เราจะนำเพลงประกอบนะครับ เข้าไปในวิดีโอของเรานะครับ เข้าไปที่ Audio ครับ เลือกเพลงเลยครับ เพลงที่อยู่ในโทรศัพท์ของท่านนะครับ ก็จะโชว์ขึ้นมานะครับ ของผมชอบเพลงน้ำในหอยครับ ตอนนี้กำลังฮิต กำลังเปี้ยง มีผู้ติดตามเต็มบ้านเต็มเมืองครับ นี่ครับจิ้มดูครับ มันจะเล่นให้เราดูก่อนรอบแรกนะครับ ว่าเสียงเพลงเป็นแบบไหนครับเอาเพลงนี้แหละพอที่สุดแล้วแล้วก็กดบวกเลยครับครับผมหลังจากกดบวกเสร็จเรียบร้อยครับ เพลงก็จะวิ่งเข้ามาในแท็บนี้ครับ เห็นไหมครับ อยู่ใต้วิดีโอนี้ครับ แล้วก็ติ๊กถูกครับ เลื่อนมาครับ ลองเล่นดูครับหยุดดูครับ นี่ครับ เพลงก็เข้ามาแล้วครับ สมมุติว่าเพลงเสียงดังเกินไป จิ้มที่แท็บเว็บเพลงเลยครับ จิ้มที่แท็บเพลงนี้เลยครับ กดตรงรูปลำโพงครับ นี่ครับ ถ้าเสียงดังเกินไป ลดลงครับ จากค่าที่มันตั้งให้เป็นมาตรฐานเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมก็จะลบมาที่ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ติ๊กถูกครับ ลองเล่นดูครับ นี่ครับ เสียงเพลงก็จะเบาลงครับ ว่าทำไมมันเสียงเบาจังไม่ค่อยได้ยินเลย อยากเพิ่มเสียงครับ เหมือนเดิมครับ กดไปที่แท็บเพลงเราครับ กดที่รูปลำโพงครับ เพิ่ม volume ขึ้นครับ เต็ม maximum ของ volume จะเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ ลองใช้ดูครับ กดติ๊กถูกครับ ลองเล่นดูครับ เรียบร้อยครับเสียงเพลงก็จะดังขึ้นครับเอ๊ะมันดังไปหรือเปล่าแตกไปหรือเปล่านะครับชอบกลางๆนะครับกดอีกทีหนึ่งครับ เอามาไว้ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมก็ได้ครับ ติ๊กถูกครับ เสร็จเรียบร้อยครับพอใจแล้วครับพอใจแล้วครับถูกใจแล้วกด Export File ครับ สี่เหลี่ยมมีลูกศรด้านบนครับจิ้มเข้าไปเลยครับ เลือกความละเอียดวิดีโอที่ เอฟ เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี เลือก frame rate ไปที่ สามสิบ frame rate นะครับ กด Export ครับ กดข้ามครับ เรียบร้อยครับไฟล์ก็ถูก Export ออกไปนะครับ เขียนภาษาไทยง่ายๆนะครับ ดูง่ายอ่านง่าย กำลัง Export Project นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม Export ไฟล์เสร็จเรียบร้อยปิดออกเลยครับไปลองฟังดูว่าไฟล์ที่เรา Export ออกไปเป็นยังไงครับของผมอยู่ที่ Photo ครับ นี่ครับไฟล์ที่ถูก Export ออกมาแล้วนะครับ เราก็จะมีวิดีโอพร้อมกับเสียงเพลงประกอบนะครับ คลิปหน้าสอนฟรีสอนง่ายโดยใช้ แอปตัดต่อ KineMaster นะครับจะสอนวิธีใส่เอฟเฟกต์ตัวอักษรให้มันกระเด้งกระดอนให้มันวูบมันวาบให้เข้าแบบไหนออกแบบไหนหน่วงเวลาแบบไหนนะครับ คลิปนี้ขอให้มีความสุขมากมายร่ำรวยทุกท่านนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ ร่วมกันเป็นกำลังใจและสนับสนุนคลิปดีๆมีสาระกับคำพูดคำจาที่ไพเราะเสนาะหูอย่างซุกยู้ สตูดิโอ by ครูโตโต้โดยการกดไลค์ กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้ด้วยนะครับผมซุกยู้ สตูดิโอ ขอกราบขอบคุณครับ
I love you.